แล้วก็มีน้ำพริกกะปินะคะ อร่อยไหมคะคุณเพื่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะคะ อือหือ
หนูชอบมะเขือยาว
ใช่ ยาวใหญ่อร่อยด้วยเนาะอืมอันนี้ต้องขอบคุณพี่แอ๋วนะคะ อืมมะเขือล็อตแรกของเราก็ได้ ให้เพื่อนๆได้ทานนะคะ
อันนี้แม่ครัวค่ะเพชร
ค่ะวันนี้มาพบกับสวนข้างบ้านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ยามเช้าๆเราจะ พามา เก็บมะเขือ ที่เราปลูกไว้กินเองนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เราจะตำน้ำพริก สิจ้ะอันนี้นะคะ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือเปราะนะคะ โอ้ เหนียวนะคะ อะไรนะ ดึงไม่ออก อืม นี่ไม่ได้ฉีดยา ใส่แต่ปุ๋ยคอก ปุ๋ย เคมีนะคะ ต้นนี้ได้กี่ลูก อันนี้ลูกยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็อยากกินอ่อนๆเนาะ กินด้วยดีกว่า นี่ แล้วก็ เป็นมะเขือ มะเขือยาว แต่ตัวนี้ น่าจะเก็บแต่แหละ เราก็มีกรรไกรมานะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเอาไป ผัด เดี๋ยวเราไปดูอันนี้ยังเล็กอยู่นะคะสอง สองสามลูกกำลังติดดอกยังเล็กอยู่เราไม่ ไม่เก็บอยากไปดูต้นต่อไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้ตัดหญ้าให้ควายไปแล้วนะคะสองสามรอบ อันนี้ของขวัญมาเหยียบวันนั้นนะคะ นี่มันก็จะเหี่ยวนิดหน่อยโดนเหยียบไปเนาะ อันนี้ ได้ อันนี้เป็นมะเขือลายนะคะ เราจะปลูกไว้ สามต้นหรือสี่ต้นเนี่ยค่ะ อันนี้โดน อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือ ยาวสีเขียวเมื่อกี้นี้เก็บสีม่วงนะคะ แต่อันนี้เขาจะยาวได้อีกเนาะ นี่ อันนี้ฝั่งนี้ ยาวไหม ยาวเหมือนกัน เราอยากกินอ่อนๆ เราก็ตัดไปเลยต้นแมลงเต่าทองมันชอบ ไอเนี้ย นี่นะคะยังเล็กแต่เราก็จะกิน อ่อนๆเลย อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะยังเล็กอยู่ ต้นนี้ติดหลายหลายดอกอยู่นะคะ นี่ภูมิใจนี่เสนออันนี้ติด เยอะอยู่นะคะ อันนี้ยาวเลี่ยพื้นเลยค่ะ ไหนเดี๋ยวเลย นี่นะคะยาวมาก ไปพี่แอลจัดการ นี่นะคะดอกเต็มต้นเลยค่ะ ต้นนี้ เรามาดูต้นนี้สินี่ โอ้ อันนี้ต้นนี้นึงนะคะแต่ว่า มะเขือเรา ยาวลากดินเลยนะคะ ตั้งแต่วันนั้นรอดมาจาก เอาไว้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้นเตี้ยนิดนึงแต่ลูกยาวมาก อืม เราก็กลัว แมลงอะไรมา นี่นะคะ ผัก เราชอบอะไรเราก็ปลูกอันนั้นก่อนนะคะ อันนี้พริกเราออกสี่ห้าเม็ดแล้ว อันนี้มะเขือเปราะนะคะ นี่ต้นนี้มะเขือ ดูใบดิ อันนี้มะเขือลายค่ะ นี่นะคะ ได้กิน แล้วก็ ต้นนี้ เด็ดเลยต้นนี้นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิ ส่วนสองต้นนี้ ยังโตไม่เต็มที่นะคะ อันนี้ อันนี้เพิ่งเริ่มออก นี่ค่ะอันนี้ดอกเยอะอยู่นะคะติดดอกเยอะอยู่ ส่วนตัวนี้ก็ ต้นสุดท้ายแล้วออกมา ติดดอกต้นหนึ่งประมาณ หกเจ็ด แปดโอ้โหเยอะอยู่นะคะ กำลังเริ่มออกดอกมา ก็ดกอยู่นะคะ วันนี้
เรา พันขี้เกียจทำไม
นี่นะคะมะเขือจากสวนข้างบ้านนะคะเราก็ทำการ
ยงก็บอกว่าเมื่อเช้าเอาปลา หมอมาขายอาหารเอาไปปล่อยไหมฮะ
ทอดชุบไข่
ไม่ให้ซื้อไปปล่อย
แล้วก็มีน้ำพริกกะปินะคะอร่อยนะคะคุณเพื่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะคะอื
ใช่เพราะหนูชอบมะเขือยาวนะคะเยอะ
อ ใช่ ยาวใหญ่อร่อยด้วยเนาะอืมอันนี้ต้องขอบคุณพี่แอ๋วนะคะ
ใช่ค่ะ
อืมมะเขือล็อตแรกของเราก็ได้ ให้เพื่อนๆได้ทานนะคะนี่
แสดงเลย อันนี้แม่ครัวขายไปเพชรขายแม่ครัวด้วย
ไม่ไม่แม่ครัวบอกว่าโชว์แต่ฝีมือนะคะ
นึกว่ามะเขือดูยังไม่ทันได้อะไรมันม่วงช้ำๆแล้ว
ไม่โชว์หน้า มะเขือม่วงมะเขือม่วงนะคะนี่จากสวนข้างบ้านนะคะอันนี้ก็เชิญแซ่บเลย
อ๋อใช่เหรอ นึกว่าแต่มันช้ำ
อร่อยไหมวิยังไม่ได้กินเลยวิบอก อันนี้ก็อะไรนะ
กระหล่ำดอกค่ะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่อันนี้จากสวนเราเหมือนกันเอาเชิญเพื่อนเพื่อนแซ่บเลยจ้าดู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 กระทั่งหน้า พี่ติ๊กอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะเพื่อน
อ่า
ยิ้มหน่อยค่ะแม่
อร่อยทุกอย่างเลยเอออร่อยไหมพี่อุอันนี้อูอีอันนี้อูอีนะคะช่องอูอีอืม
อร่อยค่ะ อุ้ยก็มีปลามาเสนอนะคะ
เอออันนี้ของอูอีนะคะ
ไข่ตำกะปิค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
อืม นี่นะคะ
พี่แอลบอกปั่น
โอเคค่ะทานข้าวกัน
เครื่องปั่นค่ะ
เหรอ